สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงเขียดน้อยเนาะ แกงเขียดน้อย วิธีเฮ็ดแกงเขียดน้อยหั้นแหละเนาะ นี่อันนี้เป็นเขียดน้อยเนาะ หรือว่าเขียดน้ำเต้าหั้นแหละ มื้อนี้เฮาสิมาแกงใส่กับ ยอดมะรุม ยอดมะรุมก็แล้วก็ดอกผัก ดอกต้นหอมหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็มีใบแมงลักใส่พร้อมเนาะ นี่ผักเฮาก็เก็บมาจากข้างฮั้วนี่แหละเนาะ อันนี้คือสิเป็นเขียดเนาะ วิธีแกงเขียดน้อยให้แซ่บก็ต้องแบบว่า เฮาไปหาเขียดมาได้ เฮาก็ต้องปล่อยให้มันขังมันไว้จัก 2-3 มื้อเนาะพี่น้อง ให้มันขี้ออกเบิด เพราะว่าเขียดมันเป็นเขียดโตน้อยๆนะ ถ้าเฮาหามาแล้ว เฮาไปแกงแล้วเฮาไปเฮ็ดเมนูเลย มันก็สิแบบว่า มีขี้ทรายอยู่ในท้องมัน มันพอมันกินขี้ดินเนาะ เฮาก็เลยต้องขังมันไว้มื้อสองมื้อ แล้วเฮาจั่งมาทำการลวกเนาะ ลวกนี่ ลวกก่อนเนาะพี่น้อง ก็คือให้มันเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเฮาค่อยมาแกงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนแรกกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็ค้างน้ำให้มันเดือดเนาะพี่น้อง แล้วก็เมื่อกี้นี่บ่ทันให้เบิ่งเนาะ ใส่พริกลงไป แล้วก็ข้าวเบือหรือว่าข้าวเหนียวเฮาหม่าหั้นแหละ หม่าให้มันคล้ายๆ เฮาสิเอาไปนึ่ง แล้วก็มาตำเฮ็ดข้าวเบือเนาะ เพื่อให้มันออกแบบเหนียวๆ แหน่หั้นแหละเนาะ คล้ายๆ แป้งข้าวนะพี่น้อง ตำใส่กับพริกแล้วก็เทลงไปเนาะ หลังจากที่น้ำเดือดบัดนี้ ภาพก็บ่ค่อยแจ้งปานใด นี่เนาะ น้ำเดือดบัดนี้เฮาก็จะเอาเขียดเทลงไปเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิเขียดเฮานี่แหละพี่น้องนี่ ที่เฮาลวกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือว่ากินได้ทั้งตัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้างในมันบ่มีขี้แล้ว เฮาคังมันออกหมดแล้ว คังมันให้มันขี้ออกหมดแล้วก็ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ลวกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็สิใส่ลงไปเลย น้ำเดือดใส่ลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปนี่ ก็สิประมาณนี้ อันนี้เป็นหมากพริกกับอันนั้นมัน รับรองบ่คาวพี่น้อง หอมแซ่บ หลังจากที่ใส่เขียดลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิรอให้มันเดือดเนาะ สักพักหนึ่ง แล้วจั่งสิใส่ผักลงทีหลัง แล้วค่อยมาปรุงเครื่องเนาะ กำลังเดือดได้ที่เลย ถ้าไผกินบ่เป็นก็ต้องขอโทษหลายๆ เด้อ หลังจากที่เขียดเดือดมาได้สักพัก หรือว่าใส่เขียดลงไปสักพัก ก็ใส่ผักลงไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นยอดมะรุมแล้วก็อันดอกผักเนาะ ใส่ผักหลายๆ ก็แซ่บ แล้วแต่ไผมักเนาะ แต่สำหรับข่อยมักใส่ผักหลายๆ เนาะ ใส่ผักนี่ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ปรุงเครื่องแล้วค่ะ จั่งใส่อันนี้เนาะ ใบแมงลัก กลิ่นหอมชวนชิม มื้อนี้เฮาบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อ แกงให้เบิ่งซื่อๆ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอมันเดือดก่อนเนาะหลังจากที่ใส่ผักลงไป รอมันเดือดเรียบร้อยจักหน่อยเขาก็สิไปปรุงเครื่องเนาะปรุงเครื่องก็ตามด้วยใบแมงลัก ผู้ใดมีผักหยังก็ใส่ลงไปตามใจชอบเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นใบบัวบกแบบใบบัวบกแบบใบน้อยๆแบบบ้านเฮาหาเก็บได้จากธรรมชาตินะ หรือว่าผักที่ส้มดังคม ก็แซ่บคือกันเนาะ ไปถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็ เดือดแล้วเนาะพี่น้องผักเขาก็น่าสิสุกพอสมควรเนาะก็สิมาปรุงเครื่องเนาะ ขั้นตอนแรกก็เฮ็ดอันแป้งนัวความลงก่อน ชูรสใส่ชูรสเด้อ ใส่ชูรสแล้วก็ ใส่น้ำปลา บ่อยากใส่น้ำ ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกเนาะ ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะที่เขาไปคนแล้วเขาจะมาชิมรสชาติ เดี๋ยวพี่น้อง โตเขียด ปลาแดกอันนี้คือกิน แล้วเบิ่งชิมกันนะ หลังจากที่เราใส่เครื่องกบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเขาก็จะใส่ ใบแมงลักเนาะ ตามลงทีหลัง ซ้ำนี่พี่น้องง่ายๆเมนูแกงเขียดเขา ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเขาชิมมึงรสชาติก็ว่าพอดีแซ่บเขาก็ สามารถเอาไปรับประทานได้เลยเนาะ โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะแกงเขียดก็บ่มีหยังหลายก็ใส่ประมาณนี้แหละ ใส่ปลาร้าใส่เกลือ หรือว่าใส่น้ำปลาก็ได้เนาะใส่ชูรสแล้วก็ ข้าวเบื่อมะพริก แล้วก็ผักตามใจชอบแล้วก็ แล้วเรียบร้อยรับประทาน
แกงเขียดเฮาก็แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะก็ประมาณนี้เนาะแกงง่ายๆแบบแซ่บๆหอมๆเลยเนาะใส่ผักตามใจชอบสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อไปแล้วสบายดี